เย้กลับมาแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันต่อกับเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยกับศิลปินที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเราแล้วนะคะนั่งอยู่ข้างเกดแล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับ Status Single หน่อยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
นะคะพี่ปั้นพี่โฮมพี่นัทของพวกเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทั้ง 3 ท่านนะคะ ทักทายแฟนๆที่ดูอยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะ แล้วก็คนที่เดินอยู่ตรงสยามแถวนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ปั้นครับ ร้องนำ Status Single ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นัทครับกีตาร์ครับ
สวัสดีครับโฮมครับมือกลองครับ
ค่ะหลายๆคนก็แบบเว้ยคุ้นหน้าคุ้นตาจริงแล้วเป็นศิลปินใหม่ แต่ฝีมือเก่ามากนะ
อ่า
ฝีมือแก่มาก
ฝีมือเก่าเก่าเก่านะคะอ่ะต้องอธิบายนิดนึงจริงๆแล้วหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วจาก
เก่า
Basher นั่นเอง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าก็มาอยู่โมโนมิวสิกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะกับการมาอยู่ที่นี่เปลี่ยนชื่อด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็
ใช่ครับ
อืมค่ะ
เหมือนเป็นศิลปินวงหน้าใหม่นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
รู้สึกดี <laughs> รู้สึกเป็นเด็ก
ลาย ลายล้อมไปด้วยน้องๆวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออ
ก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยมีทั้งแบบสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆเขาก็แซวมาบอกว่าอะไรเนี่ย Status Single นี่คือแบบจะบอกเป็นไกลๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมาจากวง Basher ใช่ไหมครับ Basher
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันมาจากคำว่า Bachelor
แปลว่าหนุ่มโสด
ค่ะ
ใช่ตั้งแต่แรกเลยเรานิยามคำว่า
ค่ะ
Bachelor มาว่าความสดใหม่ของดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอเราย้ายบ้านใหม่มาอยู่ Mono Music เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากใช้ชื่อที่มันความหมายเดิมอยู่ แต่เข้ากับยุคสมัยนี้
อืม อ๋อ
อ่า เลยกลายเป็น Status Single ครับ
Status
ใช่ครับ
ใช่ครับ
Single ซึ่งแต่ละคน
ครับ
status นี้อยู่
ใช่ครับ
ก็ยังไม่มีหย่าร้างนะครับ
ยัง <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นพาดหัวข่าวแรกของเรานะคะต้องบอกนิดนึงว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยทั้ง3หนูจะมาเคลียร์ทุกข้อกล่าวหา
ครับ
ได้ครับ
นะคะ ส่วนแฟนๆคนไหนจะส่ง SMS มาให้กำลังใจก็สามารถส่งมาได้ตอนนี้เลยเรื่อยๆนะคะ 4221441 นะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของแนวเพลงบ้างดีกว่า
ครับผม
มัน soft ขึ้นหรือว่ามัน strong ขึ้น dark ขึ้นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ด้วยตัวเพลงแล้วเนี่ยแนวเพลงก็ยังคงเป็นแนว modern rock เหมือนเดิมนะครับสไตล์ Basher นี่แหละครับแต่ว่าด้วยความที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยประสบการณ์ที่พวกเราไปเล่นคอนเสิร์ตมา
ใช่ไปเป็นเบื้อง
ค่ะ
แล้วก็
หลังมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ก็ทำให้พวกเราสั่งสมประสบการณ์แล้วก็นำวัตถุดิบเหล่านั้นมาทำเพลงในอัลบั้มนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ถามว่ามันก็คือยังเป็น
ยาก
modern rock modern rock อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
ใช่ครับ
เป็นแนวที่เราคุ้นเคยอยู่ดี
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ฮะ
ค่ะมีความยากง่ายแตกต่างกับการทำงานที่ผ่านๆมามากน้อยขนาดไหนคะ
เมื่อต
จริงๆเราก็ทำงานกันเหมือนเดิมครับทำกัน3 คนเหมือนเดิมแต่ที่ยากขึ้นเราเป็นโปรดิวเซอร์ตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้อง
อืม
ใช่
คิดมากขึ้น
ทำเองตอบเอง
ทำเองแต่ไม่ขายเองนะฮะ
ก็คือ
ใช้ความคิดมากขึ้นแล้วเราต้องตัดสินใจกันมากขึ้น
อ่า ใช่ครับ
ต้องมองภาพใหญ่มากขึ้น
ค่ะ
การทำงานมันยังคงเหมือนเดิมก็คืออย่าง
ค่ะ
เรื่องผมก็ดูแลเรื่องเมโลดี้ครับ
ครับ
อือหือ
พี่นัทดูแลเรื่องเนื้อ
อืมร้อง
พี่โฮมพี่โฮมเรียบเรียงดนตรีทุกอย่าง
อ่า
ค่ะ
ตั้งแต่แบชเชอร์นี่เราก็ยังทำกันเองแต่ว่าจะมีโปรดิวเซอร์คอยมาตีกรอบให้
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่พอ ชุดนี้สองซิงเกิลนี้เรียกได้ว่า ทุกกระบวนการเลยครับพวกเราทำกันเองหมดเลยใช่ครับ
ทำเองหมดเลยอ๋อ
ยกเว้นถ่าย MV บ้างเนอะ
ครับ
ไม่ใช่
เล่นยังมีด้วย
ไม่ใช่
อ่ะคราวนี้มาดูข่าวที่สองของเรานะคะนี่ เขาบอกว่า ซิงเกิลแรกเนี่ยฮิตติดหูนะคะแล้วก็เป็นเพลงประกอบหนังด้วยกับเพลงนี้ระยะประชิดนั่นเองพูดถึงเพลงนี้นิดนึงค่ะมันเป็นยังไงคะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ได้
ประกอบหนังเรื่อง
Art Idol
อัด
Art Idol
ครับอยากให้เธอรู้ว่า
ก็กูติส
ใช่ครับผม
อ่า ใช่
ว่าหนูติส
พ่อหนูพ่อหนู
คุณหนูติส
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนั้นเราโชคดีมากตรงที่ว่าเราเข้ามาคุยที่
อืม
Mono Music แล้วพอดีว่า
ค่ะ
Mono Picture เขากำลังสร้างหนังพอดี
อืม
กับเรื่อง Art Idol เนี่ยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอดีว่าด้วย mood ของหนังเนี่ยเป็นหนังแบบวัยรุ่น
ค่ะ อืม
สนุกสนุก
น่ารัก แล้วเขาก็เลยเห็นว่าเอ้ยแบชเชอร์เนี่ย มันเหมาะนะเพราะมันวัยรุ่นน่ารัก
วัยรุ่นวัยรุ่นโอเค
อะไรอย่างนี้ก็เลยเฮ้ยลองทำเลยลองทำมันเลยดีกว่า
วัยรุ่นวัยรุ่น
คือตอนนั้นยังไม่ได้ทำเพลงเลย
อยากมาคุย
ยัง
ได้
กันก่อน
ยากครับ
ครับ
ทาบทามมาก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเราได้มาคุยกับพี่โจ
ค่ะ
รัชพลแล้วก็รู้สึกคลิกกันพอดีแล้วก็จังหวะหนังพอดีไงเขาก็เลยบอกงั้น
ครับ
ทำเลย
สามหนุ่มลองเข้ามาดูซีนหนัง
มา
อืม
อ่า
จะมีซีนที่นางเอกเขาแอบชอบพระเอกใช่
ใช
ค่ะ
ไหมครับ
่
เราก็เลยรู้สึกว่าเออซีนนี้มันเป็นซีนที่แบบ
ค่ะ
เราสามคนชาวเราเคยผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ระยะประชิด
เอาละ
ใช่เคยแบบว่าไปอยู่ใกล้แบบใกล้ๆคนที่เราแอบชอบแล้วมันรู้สึกแบบ
เนี่ยนะ
ตื่นเต้นเนาะ
อยากอยู่นานๆ
วัน
เออ
อะไร
ไหว
เหงื่อเหงื่อออกเหงื่อออก
เงี้ย
มันจะเอ๋ยจะเอ๋ยอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
เรา
เช่นไหน
จะเอ๋ย
ไหนไหนก็พูดถึงแบบอะไรที่แบบจะกระดือยจะกระดือย
มันจะเอ๋ยจะเอ๋ยแบบเหงื่อท่วมมือเลย
ยุคนั้นเป็นไงบ้างคะช่วงนั้นเป็นแบบเหตุการณ์อะไร
ต้องใช้คำว่ายุคเลยเหรอครับ
เมื่อก่อนนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เนี่ยมันตื่นเต้นดีครับอย่างคุณป้าเนี่ยแบบถือพาน
เนี่ยตอนเนี้ยผมตื่นเต้นอยู่ฮะ
ถือพาน
อ่า
นั่นนั่นนั่น
ผมอยู่ใกล้
ระยะ
ใกล้คุณเกศ
นั่น
ประชิดโอ้ถือพานก็ตื่นเต้นนะสมัยนั้นมีอะไรอีกอะมีกิจกรรมอะไรที่แบบระยะประชิดแล้วแบบ
ถือพาน
กรีดกราด
เคยไปดูคอนเสิร์ตครับที่แถวแถวแถวปิ่นเกล้าครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้นั่งใกล้
โลกดนตรีครับ
แล้วมัน
รถปิ่นเกล้าเลยครับ
นี่แก่มากเลยนะโลกดนตรี
โอ้พูดที่เห็นว่ายวุฒิเลย
ก็ไปดูคอนเสิร์ตแล้วไงต่อครับ
ดูจีบจีบเขาอยู่ครับ
โอ
อืม
แล้วดู
้ย
ก็ตื่นเต้น
ตื่น
ตื่นเต้น
เวลาแบบ
เต้น
มันอยากให้เวลานั้น มันนานๆนะครับเวลา
อ่
อืม
ที่ได้อยู่ใกล้ๆใคร
า
อ่ะแล้วคุณโฮมล่ะ
ก็มีเหมือนกันขึ้นรถเมล์รอรถเมล์เบรกครับ
ไม่ไม่โอ้โหคลาสสิกสุดๆ
ไม่ผมอยู่ข้างหลังไงรอให้เขาเบรกไงเออ จะได้ชิดกันนิดนึงสนิทหน่อย
อันนี้เป็นระยะประชิดระยะ
อันนี้ออกแนว
อ่า
ประชิด
ลามกอ่ะ
ซึ่งต้องบอกว่า feedback ค่อนข้างดี
ครับ
อ่าครับ
นะคะดีเลยทีเดียวซึ่งก็ฮิตอยู่ในคลื่นวิทยุเลย
ใช่ครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะกับ feedback ที่ดีขนาดนี้จากแฟนๆด้วยคนโหวต
ก็ดีใจมากครับก็จริงๆแล้วตอนที่เราเป็นแบชเชอร์เนี่ยเ
ครับ
ค่ะ
ราคิดว่า มันต่างคนตอนนั้นเราต่างคนไปทำเบื้องหลังแล้วก็ไปบวช
ค่ะ
ไปบวชด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียนมาอะไรเงี้ยมันช่วงเวลา2 ปีที่แบบว่ามันคงจะไม่ได้กลับมาทำแล้วแน่เลยเรา
ใช่
ใช่ใช่
คงไปทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ได้กลับมาทำเบื้องหน้า มันเป็นอะไรที่แบบดีใจมากได้ทำงานกับเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอดีว่าผลตอบรับเพื่อนๆก็จำเราได้แล้วก็
อ่
ค่ะ
ใช่ครับ
า
เหมือนว่าเรากลับมาแล้วแล้วเพื่อนๆให้การตอบรับเราก็ดีใจครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี่ แต่ข่าวต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าดีใจถึงขั้นปล่อยโฮเลยนะ
แน
เขาบอกว่าข่าวที่สามของเราค่ะ
่
คุณปั้นเนี่ยปล่อยโฮในห้องอัด
ใช่ครับ
ตอนที่ร้องซิงเกิลเหงายังน้อยไป
อืม
นี่เลยนี่เลยเพลงที่เปิดเลยนี่เลย
ใช่ครับ
เหงา
นี่เลย
ก็
เหรอคะ เหงาเพราะอะไรคะตอนนั้น
จริงๆแล้วมันเป็นส่วนมากแล้วเนี่ยเพลงทุกเพลงนะครับมันจะต้องถูกมานั่งคุยกัน
อืม
มันจะเป็นชีวิตจริงของผมบ้างพี่โฮมบ้างพี่นัทบ้างเอามารวมๆกันซึ่งแบบ
อืม ค่ะ
เพลงนี้มันตรงประเด็นดีครับว่า
ครับ
อืม
ประเด็นมันคือคนเคยมี
ค่ะ
แล้วมันไม่มี
แล้วมันไม่มีผมก็เลยรู้สึกมันโดนจังเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
อืม
เวลาร้องเพลงนี้มันก็เลยต้องใช้ มันใช้อารมณ์จัดนะครับ
อืมแล้วตอนร้องไห้แล้วเพื่อนๆทำไงคะ
ครับ
มันไม่ถึงก็บอกโอ้โหนั่งร้อง มันแค่แบบว่า
เป็นแบบพระเอก MV เลย
โอ้โหมันเศร้า
มันแค่ซึม
แค่แบบ
จัง
ซึมซึม
ซึม
ซึมๆใช่ครับ
ซึม
ทุกคนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศความเหงาที่เปลี่ยนไป
<laughs> ใช่ครับ
โอ้อะไรก็สื่อออกมา
ใช่ครับก็สื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ่ายทอดออกมา
ถ่ายทอดออกมามันเป็นเรื่องที่เราเคยผ่านแล้วเรารู้สึกจริงเราไม่เขินที่จะถ่ายทอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งทั้งสามคนก็ทำงานเหมือนเดิม เขียนเนื้อร้องทำเองหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ ทุก
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเลยครับกลอง
มิก
เบส mix ดัน
mix เอง
โอ้โห
mastering เอง
ใช่ครับ
อ่า
เหลืออย่างเดียว
master
ทั้งหมด
เดี๋ยวยังไม่ได้
เอง
ใช่ครับ
ขายเองเนี่ยแหละ
ยังไม่ได้ขายเอง รอก่อนอย่าเพิ่งเลย <laughs> ทำดีกว่านะคะอ่ะมาที่ข่าวที่ 4 กันต่อนะคะ เขาบอกว่า MV พ่อแง่แม่งอนสดๆนี
อืม
อ่า
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ เป็นไงคะ
คือ MV นี้เขาจะเปรียบเทียบแบบว่าเหมือนวัยรุ่นสมัยก่อนไม่สมัยนี้แหละสมัยเราเนี่ย
สมัยนี้ก็งอน
สมัยก่อน
สมัยก่อน
แกพูดอะไรของแก
วัยรุ่นสมัยเนี้ยแบบทะเลาะกันหน้าโรงหนังไง
พ่อแง่แม่งอน โอ้
คือตอนแรกเหมือนนัดกันไปดูหนัง
เออ มันจะดูหนังกัน
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างแล้ว
อืม
แล้วจะดู
แล้วมันทะเลาะกัน
จะทะเลาะกันตัวเองจะดูเรื่องอะไรแล้วแต่ตัวเองสิแล้วแต่ตัวเองสิ
เออ
อ่า
ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ทำไมไม่เป็นผู้นำเลยวะ
อืม
อ่า
ก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ
เออ
เออมันก็เลยสัมผัสว่าคนเราก็เคยมีอารมณ์นี้นะแบบว่าต้องไปดูหนังคนเดียวอะไรเงี้ยคนอื่นเขาขำกันนะ
ค่ะ อ๋อ
อ่า
แต่เรา เออเศร้า
แต่เราดูหนังตลกทำไมเราถึงเหงาอะไรเงี้ย
อ่
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
มัน ก็คือสื่อจากเนื้อว่า
า
เคยมีเราไม่มีเนี่ยฮะ
อ่า
เคยมีของที่มีอยู่เราต้องรักษาให้ดีอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งไม่มีแล้ว
อืม
มันก็ยิ่งกว่าไม่เหลือใครเนี่ยครับ
อ๋อ
อ่
เหมือนกับเนื้อร้องนี้เลย
แต่ตอนจบน่ารักนะครับก็
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สำหรับเอาวิธีไปใช้ได้สำหรับใครที่โกรธกับแฟนอยู่แล้วก็เอาไปง้อแฟนได้
เอาไปงอได้งอได้นะคะอ่ะคราวนี้มาดูข่าวที่
ใช่ครับ
5 นี่ค่ะไฮไลท์สุดๆเลยเขาบอกว่าหายไป 3 ปีเนี่ยนะคะ มาอัลบั้มเต็มสักทีเหอะรอฟังอยู่
ครับ
ครับ
อัลบั้มเต็มค่ะอัลบั้มเต็มเมื่อไหร่อะไรยังไง
อัลบั้มเต็มก็น่าจะประมาณ
ตุลาไม่กับพฤศจิกาเนี่ยครับปลายปี
ใช่ช่วงปลายปลายพฤศจิเนี่ยแหละครับ
ครับ
ปีนี้แน่นอน
ปีนี้ครับ
ปีนี้ครับ
นะคะ ติดตามกันได้
ครับผม
แฟนๆก็คงจะใจชื้นนะคะ มีอัลบั้มให้เก็บสะสมกันแน่นอนนะ
ครับ
ใช่ครับ
คะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวคุยกันแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามีโชว์พิเศษด้วยมาฝากกันวันนี้จะมาโชว์อะไรเดี๋ยวติดตาม
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้หัวข้อ SMS ของเรานะคะ ให้เพื่อนๆได้ส่งมาค่ะหนึ่งในวิธีที่คุณนี่จะแก้เหงาคืออะไร
น่า
พี่นัทอะไรคะ ดูคอนเสิร์ต
นอนครับ
เนาะ <laughs> จริงหลับไปเลย พี่ป้านล่ะคะ
ผมก็เออ
โทรไปปลุกเขา
ผมก็เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับแก้เหงาครับหาเพื่อนในโซเชียลครับ
แก้เหงา
อืมพี่ผมอะครับสวดมนต์ครับ
พี่พงษ์
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
สร้างความสุดๆ
ทำไมอย่างนั้นถ้านอกจากสวดมนต์แล้วทำอะไรคะ
ก็ต้องออกไปที่ที่มีคนเยอะๆครับหรือไม่ก็เปิด
จะได้หายเหงา
Channel V ดูฮะ
เอาไปใช้กันได้นะคะ
นะฮะ
มาถึงช่วงนี้ค่ะตามธรรมเนียมให้ขอหนึ่งมิวสิกวิดีโอที่อยากดู
ครับตอนนี้ก็
อยากจะดูอะไรคะ
ต้องพี่คนนี้เลยพี่ชายของเรานะครับ
ใช่พี่ชายเราครับ
สังกัดเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่พีระครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ชอบพระเอกมากพระเอก
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ชอบเป็นแฟนคลับพี่พอส
โอ้ออกดีนะ
เพลง
ความรักดีๆอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูนะคะความรักดีๆอยู่ที่ไหนจากพี่พีระแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับโชว์พิเศษที่รออยู่ค่ะไปชมเลยค่ะ
มันเคว้งคว้าง เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งเวลาที่เธอเดินเข้ามาใกล้ๆ เหมือนหัวใจฉันจะหลุดเหมือนเวลาหยุดเดิน จากนี้ไป เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งที่เราใกล้กันฉันก็ลืมว่าหายใจ เหมือนอะไรที่เป็นอยู่บนโลกที่นี้หยุดดู ว่าหายไป จากหนึ่งคนที่เคว้งคว้างอยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กันไม่ระยะมันได้ เหมือนมันได้ ใกล้เธอที่ไรหัวใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดที่ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้ เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน ยิ่งใกล้กันมากแค่ไหน ยิ่งเหมือนว่าในโลกนี้มีแค่เราเพียงสองคน ยิ่งอยู่ชิดกันเท่าไรช่องว่างของหัวใจก็ดู ว่าน้อยลง จากหนึ่งคนที่เคว้งคว้างอยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กันเมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ ใกล้เธอที่ไรหัวใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดที่ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน โอ้ ปาปาดีดาดีดาปาดีดาดีดาปาดีดาดีดาโอ้ ช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กันเมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ เลยเธอที่ไรหัวใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดที่ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน
เย้ ระยะประชิดนะคะ โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะมาถึงช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ทั้ง 3 คนนะคะ ฝากอะไรนิดนึงให้แฟนๆได้ติดตามนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะ
ครับ
มีเพจไหมหรือว่ามีคอนเสิร์ตอะไรเร็วๆนี้
ก็ฝากเพจแล้วกันนะครับก็www.
ครับ
ระยะประชิดเกินไป <laughs> ลองตรงนี้นะคะ
facebook.com ครับ
ค่ะ
/statussingleband ครับ ก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปดูเบื้องหลังการทำงานพวกเรานะฮะ แล้วก็ Instagram ครับผม
ค่ะ
@statussingleband เหมือนกันครับผม
เข้าไปได้จะ
ใช่ครับ
ขึ้นรูปทุกๆกิจกรรมในแต่ละวันเลยป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับ
ใครอัพรูปบ่อยสุดคะเนี่ย
น่าเป็นผมอะ
อ๋อ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งคอนเสิร์ตในช่วงนี้นะคะเรามีหนึ่งคอนเสิร์ตดีๆนะคะ ที่ต้องบอกว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ได้หมดเลยนะคะ กับคอนเสิร์ตนี้ค่ะ มาริวันและชรัตเพราะมีเธอคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคมนะคะบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะบัตรราคา 3,000 2,500 2,000 1,500 บาทนะคะ ต้องบอกว่าเป็นศิลปินระดับตำนานของเมืองไทยเลยทีเดียว ถ้างั้นเดี๋ยวให้ Status Single ได้พูดถึงพี่แต้มพี่มิ้นนิดหนึ่งดีกว่า
ครับผม
ก็จริงๆผมก็เป็นแฟนของ
ใช
ค่ะ
พี่ช่ลากับพี่มาริวันมาตั้งแต่
ใช่
ค่ะ
สมัยเด็กๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรู้ก็รักหรือว่า
ครับผม
คนมีวาสนา
คนมี
อ่
คนไม่วาสน
วาสนาหรือว่า
าผม
า
สงสารฉันเถอะ
ใช่
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับ
อ่า
ผมชอบพี่มิ้นมากเลยนะฮะ
ใครที่ อ่า
สร้างความร้าวฉานคืองานของเธอหรือเปล่า
เออ เอ๊ะอันนี้อินอะไรกับส่วนตัวหรือเปล่า
ก็ใครที่
อ่ะชวนเพื่อนๆไปดูนิดนึง
เป็นแฟนๆของพวกพี่ทั้งสองคนเขานะครับก็มาร่วมระลึกความหลังกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นานๆที
ผม
ตัวจริงของตัวจริงเสียจริงเขาจะมารวมตัวกันนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก
ใช่ครับผมนะฮะ น้องๆวัยรุ่นก็ไปดูได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพลงหลายๆเพลงก็ยังคงเป็นตำนานและเปิดกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่โฮมนะคะ ฝากนิดนึงค่ะ
ก็ พูดได้ว่าดูโอคู่เนี้ยตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงวันเนี้ยเขาเหมาะกันมาก
ค่ะ
ใครที่ไม่เคยเห็นต้องไปดูครับ
อ่า
ใช่ครับ
นะคะไม่ควรพลาด4 สิงหาคมนี้นะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณ Status Single มาก ๆ เลยที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามา SMS กันนะคะหนึ่งวิธีแก้เหงาของคุณนะคะ คืออะไรส่งมาทาง SMS 4221441 ส่วนตอนนี้ค่ะ ไปดูผลงานของพี่ชรัตกันดีกว่า ทั้งรู้ก็รักนี่ไปดูกัน่เลยค่ะ
แน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆผม